สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปที่สนามกีฬาต้านยาเสพติดสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง ไปชมบรรยากาศการฝึกสอนฟุตบอล โครงการชมรมสื่อดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนที่ผู้ปกครองรายได้น้อย
Do you want to show me what color you know? อ๋ออ๋ออ๋อเลยเห็นไหมอ๋อเลย ดิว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  ถูกไหม เพราะฉะนั้นโกนี่สำคัญมากเลยต้องรู้หมดเลยว่าเพื่อนเล่นยังไงอยู่บนสนามแล้วลูกมันจะมาแล้วคู่ต่อสู้เราจะมาแล้วเราจะตั้งรับยังไง ต้องไม่กลัวเจ็บใช่ป่ะ แต่ต้องมีลูกเล่นในการรับและหล่นลงลงพื้นให้อะไรคะมีเทคนิคจริงไหม
สำหรับในวันนี้ชั่วโมงที่หนึ่งมีอาจารย์ถาปณีเสาหินหรืออาจารย์จุ๋มอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้เสียสละเวลามาสอนวิชาอังกฤษและต่อด้วยการฝึกนั่งสมาธิ ให้กับเยาวชนของโครงการ ชั่วโมงที่สองก็เป็นการฝึกเรียนเบสิกฟุตบอลของผู้รักษาประตูและ เบสิกทั่วไปของน้องๆเยาวชนที่เข้าเรียนในโครงการเพื่อนำไปต่อยอด ในวันข้างหน้า เราไปรับชมบรรยากาศภายในสนาม กีฬาต้านยาเสพติดสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองถนนเดชะตุงคะกรุงเทพมหานคร ด้วยกันครับ
เริ่มเลย เยี่ยมมากเลยดูไว้ นั่นแหละนอนลงไป เออ เออ เออลงไม่ไหว เออ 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 นั่นแหละถูกต้อง เยี่ยมรับไปอยู่มือสอนไป ปึ๊บ เยี่ยมไม่อยู่ ปึ๊บนั่นแหละ เออฮะปึ๊บ นอนให้ไวเร็วลุกให้ไวดิเออ แปดเร็วลุกให้ไว แปดเร็ว อ่ะปึ๊บเก้าเร็วเออนี่แหละอย่าให้บอลหลุดจากมือเร็วอีกลูกหนึ่งเร็วปึ๊บอ่ะเร็วปึ๊บสิบโอเค ตายเลย เอาพักสองนาที นั่นแหละโอเคลุกไป เออลุกลุก เออลุกไปไวจับ เออ สองคนนี้ต้องให้นับนะแค่สิบห้าทีเองหนึ่ง สี่ สาม มาเลยสองคนเป็นเลย ตาตาซ้ายไปสี่ห้าองศา เอาหลังต้น เหลือยี่สิบ เฮ้ยเอาเลย คนเดียวไอเดียปล่อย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  เอาปึ๊บ เออจับให้มองมองให้ จับมองให้ เงยหน้ามองให้เงยหน้ามอง